วันนี้ถ้าเราขายเป็นทองเหลืองนะครับ โล180นะ แต่เราลอกเงินออกมาได้ 6 กรัมนะ กรัมละ30 บาทอะ18อ่ะตีไป180 บาท เท่ากับว่าเราได้เงินเพิ่มมาอีก180 บาทนะ แต่ถ้าเราไปขายอย่างนี้เนี่ยเราจะได้โล180ถึง200 บาทนะ เป็นทองเหลืองชุบเงินนะ ก็นี่ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่จะเก็บสะสมไว้สกัดหรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะ มีนิด อันนี้ก็ประมาณ2 โลนะ ก็ลอกมาได้ประมาณนี้ ประมาณ6 กรัมนะครับ เราจะมาลอกเงินออกจากชิ้นงานตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เพื่อที่จะเอาทองเหลืองไปขายนะ เราก็จะได้ silver เป็นกำไรนะ ดีกว่าเอาไปขายแบบนี้เขาก็จะตีเป็นชุบขาว เอาตัวนี้เป็นทองเหลืองนะ ทองเหลืองชุบ เดี๋ยวผสมกรดแป๊บนึง ลองจุ่มก่อน แต่นิดเดียวพอ อ่ะใส่แค่นี้นะ มันมีควันใช่ไหมมันจะมีควัน เพื่อนต้องระวังนะตัวนี้แรงมาก เสื้อผ้านี้เป็นรูนะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวคีบนะ เดี๋ยวเราจะลองคีบไปดูก่อน ต้องระวังนะ นี่นะ ค่อยๆใส่ ตัวนี้มันจะเป็นประจุอิเล็กโทรไลต์นะ ถ้ามันจะมีประจุไฟฟ้าในตัวสารละลายเนี่ย ก็ระวังนิดนึง มันจะมาเกาะผิวหนังเรา แล้วก็ถ้าเราไม่ใส่แว่นตาก็อันตราย ก็จะเดี๋ยวจะเอาน้ำเปล่าใส่ตรงนี้ไว้นะ บางคนจะใส่กรดเกลือไว้ล้างเลยนะ ชิ้นงานก็เป็นการตกเงินไปในตัวนะ แต่ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะ เดี๋ยวเราทิ้งให้ตัว silver มันละลายก่อนนะหนานะ เพราะว่าเราแช่ไว้นานแล้ว มันขาวอยู่เลยนะ silver ได้หมดแล้ว อุ้ย กระเด็น อย่าให้โดนแขนนะเพื่อน แรงมากเลย มันจะเป็นสีทองเหลือง ทองเหลืองทองแดงนะ อ่ะ ก่อนวาง เราก็ทองแดงทองเหลืองไปขายได้แล้ว